หลังจาก The Suicide Squad จักรวาล DC มีอะไรรออยู่บ้าง ภาพยนตร์รวมทีมวายร้ายจากจักรวาล DC อย่าง The Suicide Squad ประสบความสำเร็จอย่างงดงามครับ โดยนอกจากที่ผู้กำกับภาพยนตร์มากวิสัยทัศน์อย่างเจมส์กันจะสามารถกู้ชื่อของภาพยนตร์ภาคแรกได้แล้ว เขายังได้วางรากฐานใหม่ที่น่าสนใจให้กับจักรวาล DC ด้วยการเพิ่มตัวละครใหม่ๆเข้าสู่จักรวาลอีกด้วยครับ ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าหลังจาก The Suicide Squad จักรวาล DC มีอะไรรอเราอยู่บ้าง ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ผลงานที่แตกย่อยออกมาจาก The Suicide Squad โดยตรงกันก่อนเลยครับกับ Peacemaker โดยในภาพยนตร์นั้นผู้ชมได้รู้จักกับมือสังหารที่เชื่อมั่นในสันติเพียงผิวเผินเท่านั้นนะครับ แต่ที่มาที่ไปรวมไปถึงมิติเชิงลึกของตัวละครนั้นยังไม่ถูกเปิดเผยออกมามากนัก โดยเรื่องราวของ Peacemaker จะถูกเล่าออกมาในรูปแบบของซีรีส์ครับ John Cena จะกลับมาสวมชุดของ Peacemaker อีกครั้ง โดยซีรีส์จะมีความยาวทั้งหมด แปด ตอน ซึ่งทุกตอนจะเขียนบทโดยเจมส์กันและเขาลงมือกำกับเองถึง ห้า ตอนด้วยกันครับ โดยมีการเปิดเผยออกมานะครับว่า Peacemaker จะบอกเล่าถึงต้นกำเนิดของตัวละคร รวมถึงสาเหตุที่ทำให้ Peacemaker ต้องเข้ามาอยู่ในเรือนจำเบลรีฟ และอาจจะเล่าถึงเหตุการณ์หลังจาก The Suicide Squad เช่นเดียวกันครับ ซึ่งหากอ้างอิงจากฉาก End Credit ของ The Suicide Squad เส้นเรื่องที่รออยู่ของ Peacemaker ต้องบอกว่าน่าสนใจสุดๆครับ ในตอนนี้ซีรีส์ Peacemaker ถ่ายทำเสร็จแล้วนะครับและคาดการณ์ว่าน่าจะออกอากาศในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ทาง เอช บี โอ Max ครับ Aquaman ภาคแรกนั้นออกฉายในปี สองพันสิบแปด และพุ่งทะยานเป็นภาพยนตร์จากจักรวาล DC ที่กวาดรายได้สูงสุดทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ ภาคต่ออย่าง Aquaman and the Lost Kingdom จึงถูกไฟเขียวทันทีครับ โดยในภาคนี้จะยังได้ผู้กำกับอย่างเจมส์วานกลับมาบอกเล่าเรื่องราวในโลกใต้น้ำอีกครั้งในขณะที่นักแสดงก็ยังกลับมากันครบชุดครับ ทั้งเจสันโมโมอา แอมเบอร์เฮิร์ด แพทริกวิลสัน และยายาอับดูลมาทีนที่สอง โดยเมื่อไม่นานมานี้ นักแสดงนำอย่างเจสันโมโมอา ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของอาร์เธอร์เคอรีในภาพยนตร์ภาคนี้ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีกด้วย แต่ในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นยังไม่มีการเปิดเผยออกมามากนักครับ และภาพยนตร์ก็ยังอยู่ในช่วงกระบวนการถ่ายทำ โดยวางแผนจะออกฉายในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ หลังจากที่ผู้ชมได้เห็นเรื่องราวของแบร์รี่อัลเลนหรือว่า The Flash เพิ่มเติมมากขึ้นแล้วใน Zack Snyder's Justice League โดยเฉพาะกับขีดความสามารถในการวิ่งย้อนเวลาของเขานำมาซึ่งการต่อยอดสู่ภาพยนตร์เรื่องเดี่ยวของตัวเองที่ได้ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างแอนดี้มูเชติมาถ่ายทอดเรื่องราวครับ โดย The Flash จะบอกเล่าถึงเหตุการณ์ Flashpoint เมื่อแบร์รี่อัลเลนเลือกจะวิ่งย้อนเวลาเพื่อเหตุผลบางอย่างทำให้เส้นเวลาผิดเพี้ยนจนเกิดเป็นไทม์ไลน์ใหม่ขึ้นมาครับ จากรายงานระบุนะครับว่านอกจากเอสลามิลเลอร์จะกลับมารับบทนำเป็น The Flash เหมือนเดิมแล้ว ภาพยนตร์ยังได้เบนแอฟเฟล็กกลับมารับบทเป็นแบทแมนอีกครั้ง และที่สำคัญก็คือการกลับมารับบทอัศวินรัตติกาลอีกครั้งในรอบ สามสิบ ปีของไมเคิลคีตัน ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าการปรากฏตัวของแบทแมนถึง สอง คนนั้น เกิดจากเส้นเวลาที่ผิดเพี้ยนของเหตุการณ์ Flashpoint นั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่านักแสดงสาวอย่างซาชาคัลเล่จะมารับบทเป็นซูเปอร์เกิร์ลในภาพยนตร์อีกด้วยครับ ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่า Warner Brothers และ DC จะสามารถใช้เหตุการณ์ Flashpoint ในการสร้างอนาคตใหม่ให้กับจักรวาลได้หรือไม่ โดยในขณะนี้ The Flash กำลังอยู่ในช่วงขั้นตอนของการถ่ายทำและจะออกฉายในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ข้ามมาพูดถึงอัศวินรัตติกาลที่ไม่ได้อยู่ร่วมกับจักรวาลหลักกันบ้างครับกับ The Batman ในช่วงที่จักรวาล DC กำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนั้น เบน แอฟเฟล็กถูกเลือกให้เขียนบทภาพยนตร์ กำกับภาพยนตร์ รวมถึงแสดงนำในภาพยนตร์เดี่ยวของแบทแมนด้วยตัวเองครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วภาพยนตร์เดี่ยวของแบทเฟล็กก็ไม่ได้เกิดขึ้น เนื่องจากเบน แอฟเฟล็กถอนตัวออกจากโปรเจกต์ผสมรวมกับความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์ที่เลือกจะเล่าเรื่องโดยไม่อ้างอิงกับจักรวาลหลัก และนำเสนอความมืดมนของตัวละครให้ออกมาสมจริง จึงทำให้ Warner Brothers เล็งเห็นถึงโอกาสในการยกเครื่องแบทแมนใหม่อีกครั้ง โดยการปั้นเป็นแฟรนไชส์ใหม่ไปเลยครับ The Batman ในเวอร์ชันนี้ได้แมตต์ รีฟส์มานั่งแท่นกำกับภาพยนตร์ โดยมีนักแสดงมากความสามารถอย่างโรเบิร์ต แพตตินสันมาแสดงเป็นบรูซ เวนหรือว่าแบทแมนครับ ในขณะเดียวกันก็พ่วงนักแสดงคุณภาพอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอนดี้ เซอร์กิสมารับบทเป็นพ่อบ้านอัลเฟรด โซอี้ คราวิสรับบทเป็นแคทวูแมน โคลิน เฟอร์เรลรับบทเป็นออสวอลด์ คอปเปอร์พอตหรือว่ามนุษย์เพนกวิน เจฟฟรีย์ ไรท์มารับบทจิม กอร์ดอน และพอล ดาโนในบทของเดอะริดเลอร์ ในขณะนี้ภาพยนตร์ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และรอการเข้าฉายในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ นอกจากตัวละครอย่างแบทแมนแล้ว ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างแมตต์ รีฟยังเลือกพัฒนาเรื่องราวของสองตัวละครสำคัญอย่างจิม กอร์ดอน และออสวอลด์ คอปเปอร์พอตให้เป็นส่วนต่อขยายของแฟรนไชส์อีกด้วยครับ โดยเรื่องราวของจิม กอร์ดอนจะถูกบอกเล่าในรูปแบบซีรีส์ภายใต้ชื่อ Gotham พี ดี ซึ่งจะเป็นเรื่องราวก่อนเหตุการณ์ในภาพยนตร์เรื่อง The Batman โดยเรื่องราวจะเน้นไปที่จิม กอร์ดอนในช่วงที่บรูซ เวนเพิ่งจะเป็นแบทแมนได้เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น พร้อมทั้งยังพาผู้ชมไปสำรวจเรื่องราวในเมืองกอตแทมที่เต็มไปด้วยการทุจริตฉ้อฉลจากผู้มีอำนาจและนักการเมืองชั่ว โดยตัวซีรีส์จะเปิดตัวบน เอช บี โอ Max หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่อง The Batman เข้าฉายแล้วครับ ในขณะที่ตัวละครอย่าง Oswald Cobblepot ก็จะขยายเรื่องราวของตัวเองในรูปแบบซีรีส์เช่นเดียวกัน โดยในขณะนี้ยังไม่มีชื่อของซีรีส์รวมถึงรายละเอียดอย่างเป็นทางการเปิดเผยออกมานะครับ แต่สื่อหลายสำนักคาดเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องหรือขนานไปกับภาพยนตร์เรื่อง The Batman เพื่อขยายเรื่องราวของมนุษย์เพนกวินให้มีมิติมากขึ้น ซึ่งจะออกฉายทาง เอช บี โอ Max เช่นเดียวกันครับ Warner Brothers ทำการฉกตัวสองผู้กำกับและนักแสดงอย่างเจาเม่โกเยเซล่าและ Dwayne Johnson จากอ้อมอกของดิสนีย์หลังจากที่ทั้งคู่ร่วมกันสร้างความสำเร็จอย่างงดงามกับภาพยนตร์เรื่อง Jungle Cruise เพื่อมาสร้างสรรค์ผลงานแอนตี้ฮีโร่อย่าง Black Adam ครับ ภาพยนตร์เรื่อง Black Adam จะพาผู้ชมไปสำรวจต้นกำเนิดของตัวละครอย่าง Black Adam ซึ่งรับบทโดย Dwayne Johnson ครับ และเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเปิดตัว เจ เอส เอ หรือ Justice Society of America ซึ่งเป็นการรวมทีมกันของเหล่าฮีโร่ก่อนที่จะเกิด Justice League ครับ ประกอบไปด้วย Hawkman รับบทโดย Aldis Hodge Atom Smasher รับบทโดย Noah Centineo ด็อกเตอร์ Fate รับบทโดย Pierce Brosnan และ Cyclone รับบทโดย Quintessa Swindell โดยในตอนนี้ Black Adam ถ่ายทำเสร็จแล้ว และเตรียมจะออกสู่สายตาชาวโลกในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ หลังจากภาพยนตร์เรื่องชาแซมภาคแรกออกฉายและประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับ ภาพยนตร์ภาคต่อก็ได้รับไฟเขียวให้เดินหน้าทันที ภายใต้ชื่ออย่างเป็นทางการว่า Shazam Fury of the Gods โดยยังคงได้ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างเดวิดเอฟแซนเบิร์กกลับมาสานต่องานของเขาอีกครั้ง นักแสดงอย่างอาร์เชอร์แองเจลและแซคคารีลีวายก็ยังคงกลับมารับบทเป็นบิลลี่แบทสันและก็ชาแซมเช่นเคยนะครับพ่วงโดยนักแสดงชื่อดังอย่างแจ็คดีเลนเกรเซอร์ อดัมโบรดี ราเชลเซเกลอร์ ลูซี่ลิว และเฮเรนมิเรน โดยแม้ว่าการถ่ายทำจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของภาพยนตร์ออกมามากนักครับ ซึ่ง Shazam Fury of the Gods วางกำหนดฉายเอาไว้ในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ครับ นับตั้งแต่อลิเซียซิลเวอร์สโตนสวมบทเป็น Batgirl ในภาพยนตร์เรื่อง Batman and Robin ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวละครอย่าง Batgirl ก็ไม่เคยปรากฏตัวให้ผู้ชมได้เห็นบนจอภาพยนตร์อีกเลยครับ จนกระทั่ง Warner Brothers และก็ DC ตัดสินใจหยิบตัวละครอย่างบาบาร่ากอร์ดอนหรือว่า Batgirl กลับมาขึ้นจออีกครั้งผ่านบริการสตรีมมิ่งอย่าง เอช บี โอ Max โดยได้สองผู้กำกับภาพยนตร์เจ้าของผลงานอย่าง Bad Boys for Life Adil El Arbi และบิลาล ฟาลา มาบอกเล่าเรื่องราวของค้างคาวสาวคนนี้ เขียนบทภาพยนตร์โดยคริสติน่า ฮอดสันที่ร่วมงานกับ DC มาตั้งแต่ Birds of Prey รวมถึง The Flash ด้วยเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของนักแสดงนั้น เลสลี่ เกรซ นักแสดงสาวมากความสามารถจาก In the Heights มาสวมบทบาทเป็น Batgirl ครับ โดยโปรเจกต์นี้ยังอยู่ในช่วงตั้งไข่นะครับ และยังไม่มีการกำหนดวันฉายอย่างเป็นทางการออกมาครับ นอกจาก Batgirl แล้ว ภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ถูกวางให้สตรีมบน เอช บี โอ Max ก็คือ Blue Beetle โดยหากอ้างอิงจาก comic นะครับ Blue Beetle ได้พลังมาจากแมลงต่างดาวตัวหนึ่งที่มาเกาะอยู่ในกระดูกสันหลังของเขา ซึ่งในตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยออกมาครับว่าเวอร์ชันภาพยนตร์นั้นจะนำเสนอเรื่องราวไปในทิศทางไหน ทางด้านนักแสดงนั้นโชโลมาริดูเอนยาจากภาพยนตร์ซีรีส์ชุด Cobra Kai จะมารับบทนำในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ซึ่ง Blue Beetle จะเป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องแรกที่มีนักแสดงนำเป็นชาวลาตินอีกด้วยครับ และภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่มีการประกาศออกมาเมื่อไม่นานมานี้ ก็คือภาพยนตร์ spin-off เรื่อง Black Canary ซึ่งจะฉายทาง เอช บี โอ Max เช่นกันครับ โดยตัวละครอย่าง Dinah Lance หรือว่า Black Canary ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Birds of Prey จากความโดดเด่นของเธอจึงทำให้ Warner Brothers และก็ DC เลือกหยิบตัวละครตัวนี้มาสร้างเรื่องราวของตัวเองครับ โดยนักแสดงอย่างเจอร์นี่ สมอลเลตยังคงกลับมารับบทเดิมอีกครั้ง โดยในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นยังไม่มีการเปิดเผยครับว่าจะมีการเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ใน Birds of Prey หรือไม่ และจะมีตัวละครใดจากทีมนกล่ามาปรากฏตัวในภาพยนตร์บ้างหรือเปล่า งานนี้ต้องติดตามกันยาวๆครับ นอกจากทุกเรื่องที่กล่าวมาแล้ว อนาคตของจักรวาล DC ยังคงมีภาพยนตร์อีกมากมายหลายเรื่องที่รอการพัฒนาอยู่เช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็น Wonder Woman ภาคที่ สาม ที่ยังคงได้สองสาวมากความสามารถอย่างกาวกาดอตและก็แพตตี้เจนกินส์กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง รวมถึงภาพยนตร์ spin-off อย่าง The Amazons ที่จะบอกเล่าเรื่องราวบนเกาะเทมิสกิราและก็เผ่าอเมซอนที่ยังคงอยู่ในช่วงการพัฒนาโปรเจกต์กันอยู่นะครับในขณะที่ภาพยนตร์ที่ไม่อยู่ในจักรวาลหลักอย่างโจ๊กเกอร์หลังจากประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามทั้งในด้านคำวิจารณ์และก็รายได้ ตัวภาพยนตร์ก็ได้ถูกเขียนภาคต่อออกมาด้วยเช่นเดียวกันครับ โดยทอดฟิลิปจะยังคงกลับมาเขียนบทและกำกับภาพยนตร์ด้วยตัวเองอีกครั้ง รวมไปถึงบุรุษเหล็กอย่างซูเปอร์แมนก็จะถูกเปลี่ยนโฉมด้วยการสร้างเป็น Limited Series เพื่อเตรียมฉายทาง เอช บี โอ Max ซึ่งได้นักแสดงหนุ่มผิวสีอย่างไมเคิลบีจอร์แดนมานั่งแท่นอำนวยการสร้างโดยในเวอร์ชันนี้จะเป็นซูเปอร์แมนผิวสีจาก Earth ทู ของ DC ครับ และนี่ก็คือภาพรวมและก็ทิศทางในอนาคตของจักรวาล DC ที่ Filmment หยิบรวบรวมมาฝากกันในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมทุกท่านรอชมเรื่องไหนอยู่บ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง Filmment เอาไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆสำหรับคนรักภาพยนตร์ครับ